เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยาสสุ ชยมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตาเถ ปะทักขิเณ สิไปลงสู่ยูทูบ กล้องก็ถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายวิดีโอให้ไปออกไปเบิ่งเด้อ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเฮือนไผเฮือนมัน ไปเบิ่งในยูทูบช่องโชคดี แล้วก็ปักหลักเลย ศรีไพรวัลย์ เลยว่าพระเจ้าใส่บาตร บ่ได้ใส่บาตรไปเห็นเลย เดี๋ยวลงได้ ช่องพระเอก บ่แน่นะครับ เบิ่งย้อนหลังได้ ผู้ใดเปิดงานก็เบิ่งได้ เบิ่งบ่เป็นให้ลูกหลานเปิดให้เบิ่ง บันทึกไว้ จักปี
กล้องผมบ่ได้ใส่
เบิ่งก็ได้ เบิ่งย้อนหลังก็ได้
เปิดไว้นะ เปิดที่เปิดเลย ใส่แต่กล้องพระ ใส่แต่กล้องบ่ใส่จักเทื่อ กล้อง
ไปตัวนั้นก็ถ่ายตัวนั้น
เซลฟี่กับเซลฟี่ด้วยเลย